วันนี้แพรจะพาทุกคนไปกินร้านอาหารเหนือรสชาติแบบดั้งเดิมที่ทำออกมาได้เข้มข้นแล้วก็จัดจ้านและตั้งอยู่ใจกลางเมืองตรงสามย่านนี่เองค่ะ เจ้าของร้านนะคะเป็นคนเชียงใหม่จากอำเภอแม่แจ่มนะคะพวกวัตถุดิบส่งตรงมาจากที่นั่น และบางอย่างนะคะ ก็คือเขาปลูกเองทำเองทั้งหมดค่ะ และที่นี่นะคะยัง create เมนูได้แปลกใหม่และน่าสนใจหลายอย่างแถมพนักงานก็บริการดีมากๆ ร้านนี้นะคะมีชื่อว่าคำปอยตั้งอยู่ในโครงการ Block 28 ตึก G สามารถเข้าร้านได้ 2 ทางค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ พอมาถึงนะคะ เราก็สั่งอาหารก่อนเลยค่ะ ในเล่มเมนูมีภาพชื่อเมนูราคาบอกเอาไว้ชัดเจน เมนูแรกนะคะ แพรสั่งเป็นน้ำเงี้ยวภูเขาไฟ เมนูนี้ปกติมี 2 ขนาดค่ะ แต่วันนี้แพรสั่งเป็นไซส์ L ที่ใหญ่สุดนะคะ โดยที่ร้านนะคะเขาทำน้ำเงี้ยวโดยใช้ถั่วเน่าเหมยนะคะ รสชาติน้ำซุปน้ำเงี้ยวเขาจะเข้มข้น ส่วนกระดูกเล้งนะคะ ก็ต้มมาแบบเปื่อย เสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาเพิ่มความเป็นแรงแซบโดยการเติมพริกโขลกกับมะนาวคั้นสดนะคะ ใส่ลงไปในน้ำซุปแบบนี้ค่ะ แล้วรสชาตินะคะ มันจะมีความเผ็ดความเปรี้ยวความแซ่บตัดกันดีกับความกลมกล่อมแล้วก็หอมน้ำเงี้ยว ซึ่งชุดที่แพรสั่งนะคะ เป็นไซส์ L ชุดละ 965 บาท กระดูกเล้งคือมาแบบชิ้นใหญ่มาก แล้วใส่เนื้อมาเยอะด้วยค่ะ ตักเนื้อขึ้นมาได้เป็นก้อนๆ ไม่ได้มาแค่กระดูก แล้วเนื้อก็คือเปื่อยมาก กินเสร็จตบท้ายด้วยน้ำซุปที่รสชาติเผ็ดเปรี้ยวแซ่บนะคะ คือดีงามมากๆค่ะทุกคน ชุดใหญ่มากกินได้เป็น 10 คนเลยค่ะ จานต่อมานะคะ แพรสั่งเป็นไส้อั่วสโรงค่ะ ชุดเนี้ย145 ข้างในจะเป็นไส้อั่วย่างเตาถ่านห่อด้วยเส้นข้าวซอยและเอาไปทอดจนกรอบ ส่วนตัวแพรชอบสัมผัสของเมนูนี้ค่ะคำแรกกรอบ ข้างในเป็นไส้อั่วรสชาติเครื่องแกงแบบเข้มข้นไม่หยาบ จานต่อมานะคะ แพรสั่งเป็นลาบคั่วอุ้ยใจนะคะ เมนูนี้จะเป็นลาบคั่วแบบเหนือ ของร้านเนี่ยเขาจะไม่ใส่พริกมะแขวน ถ้าใครชอบพริกลาบหรือต้องการเติมมะแขวนสามารถแจ้งหน้าร้านได้ ส่วนตัวหอมนะคะ หอมแดงที่ร้านเขาปลูกเองทำออกมาเป็นหอมเจียวค่ะ มันจะมีความกรอบความหวาน แล้วตัวลาบคั่วเขานะคะคั่วออกมาได้แห้งมากค่ะทุกคน อันนี้แพรตักให้ดูค่ะคั่วแห้งแบบไม่มันไม่แฉะเกินไป กินคู่ข้าวเหนียวนุ่มๆ แล้วก็ผักสดนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยมาก แต่ถ้าใครชอบรสจัดอย่าลืมขอพริกลาบเพิ่มได้นะคะ ส่วนแกงฮังเลขาหมูเขาก็อร่อยนะคะ ชามนี้ 155 เคี่ยวมาแบบข้นมากน้ำไม่ใส่จ่อง และจากนั้นนะคะเราจัดเป็นตำนัวบะโอน้ำปู เมนูนี้ 245 น้ำปูที่ร้านเขาก็ทำเองนะคะ เอามาตำกับส้มโอ เมนูนี้นะคะจะมีความเปรี้ยวหวานจากส้มโอ ตัดกับความนัวเค็มนิดของน้ำปู แล้วก็แคบหมูที่หนังกรอบๆฟูๆอร่อยมาก เมนูต่อมานะคะ เป็นจิ้นทอด3เกลอค่ะ ชุดนี้ได้น้ำพริกน้ำจิ้ม 3 อย่างมาคู่กับหมูทอด 3 อย่างนะคะ มี 3 ชั้นทอดลอกหนัง คอหมูทอดแล้วก็ไส้ทอด ตัวแรกนะคะ แพรจัดเป็นแจ่วมะเขือส้มค่ะ ตัวนี้เป็นมะเขือเทศลูกเล็กๆนะคะ รสชาติจะมีความเผ็ดกำลังดีออกกลมกล่อมกินคู่กับคอหมูทอดคือเข้ากันเลยค่ะ ส่วนน้ำพริกหนุ่มก็เข้มข้นนะคะ รสชาติไม่เหม็นเขียวกินคู่กับหมู 3 ชั้นทอดหรือเอาหมู 3 ชั้นทอดไปกินคู่กับแจ่วมะขามที่รสชาติออกเผ็ดนัวก็อร่อยค่ะ ส่วนเมนูจานเดียวที่แพรชอบของร้านนี้นะคะ คือข้าวคั่วน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วทอดค่ะ จานนี้ 175 เขาจะเอาข้าวนะคะ ไปผัดกับน้ำพริกหนุ่มแบบเข้มข้นมากๆ แล้วกินคู่กับไข่ดาวไข่แดงลาวากับไส้อั่วทอดคือฟินเลยค่ะทุกคน มีผักสดกับน้ำพริกหนุ่มมาให้อีกถ้วยหนึ่งด้วยนะคะ และอ่องปูนาข้าวเหนียวร้านนี้เขาก็เด็ดนะคะ 1 กระดองเล็กๆแบบนี้ใช้มันปูประมาณ 30 ตัวค่ะ ไม่ผสมอย่างอื่นเลยนะคะ ทุกคนจิ้มกับข้าวเหนียวคือนัวมากๆละมุน ส่วนของหวานนะคะ แพรชอบคองแคงกะทิสดใส่ไอติมมะพร้าวค่ะ ชุดเนี่ย95 ไอศครีมมะพร้าวนะคะทำจากมะพร้าวกับน้ำมะพร้าวไม่ใส่ครีมคองแคงนิ่มมากๆ ใครชอบอาหารเหนือลองไปจัดกันดูนะคะ